สวัสดีเพื่อนชาว Facebook แล้วก็ Socialcam ทุกคนนะครับ ก็เมื่อวานนะครับเป้ได้อัดวิดีโอไว้อันนึงนะครับก็คือ หน้าเป้นะครับที่แพ้สเปรย์ฉีดผมเมื่อวานนะครับ ก็ตรงข้ามแก้มเนี่ยครับก็จะเป็นรอย สิวนะครับ เห่อขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับผมสองข้างแก้ม เมื่อคืนก็ได้สาธิตวิธีการ โปะครีมของเป้นะครับ ก็คือ โปะไปทาเซรั่มแล้วก็โปะครีมไปเยอะมากนะครับผม รู้ไหมครับว่าผลลัพธ์ จากเมื่อคืนนะครับ จนวันนี้ รอยสิววันนั้น ลดลงไปเยอะมากครับผมเดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับ ดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ และจะรู้ว่ามันแตกต่างกันแค่ไหนครับ นี่ครับ รอยสิวจากเมื่อวานที่ขึ้นแดงเป็นเม็ดนะครับ วันนี้ก็ลดลงไปเยอะมากครับผม สองข้าง ก็ ไม่บอกว่าครีมดีขนาดไหนนะครับผม ดูเอาเองนะครับ จากหน้าก็ เมื่อวานได้โอกาสที่แพ้สเปรย์นะครับ ก็เลยได้ทดลองครีม อัดเป็นวิดีโอให้เพื่อนๆได้เห็นกันจะๆเลยนะครับผมก็ มีเพื่อนๆที่เห็นหน้าเป้เมื่อวานนะครับ ที่บอกว่าสิวเห่อแล้ววันนี้เจอกัน เขาบอกว่าสิวลดลงไปเยอะมาก หายไปเลยครับ แทบจะแบบ เออ ก็ใช้แค่สองตัวนะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ ครีมหน้าใสนะครับผม ก็ อันหนึ่งก็เป็น เซรั่มนะครับผมก็สองตัวนี้แหละครับเป้ใช้เมื่อวานหนึ่งครั้ง เมื่อเช้านะครับผมแล้วก็ตอนเที่ยงที่เป้ล้างหน้าเป้ก็ทาไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ เพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจที่มีปัญหาสิวผดสิวอุดตันหรือว่าอะไรนะครับ ลองลองมาใช้ดูนะครับ ก็ดูเอาเลยนะครับ หน้า หน้าจริงๆนะครับเนี่ย เนี่ยรอยสิวจากเมื่อวานนะครับ ลองดูนับได้เลยนะครับเนี่ยมันลดลงเยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อก็ลองกลับไปดูคลิปอีกคลิปหนึ่งได้เลยนะครับผม ว่ามันลดจริงๆครับ โอเคก็ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเป้มาได้เลยนะครับผม ไลน์ ไอ ดี P E T E R C U T นะครับ เออ บอกราคาไปแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะครับ คุณภาพมัน อย่างที่เห็นนะครับ ก็ ลอง ตัดสินใจเอานะครับ ก็มีอะไรปรึกษาเป้ได้นะครับ ก็ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรนะครับ แต่เรื่องสิวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พอแนะนำได้นะครับผม โอเค คุยกันได้ครับผม ครับนั้นไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ